อยู่ไหนนะนี่ ไรท์สาระกับครูแว่น QA นะครับวันนี้เพื่อนก็ถามมาว่าเหล็กชนิดอะไรที่เหมาะกับการทำมีดแกะสลักทองเหลือง และ ทองเหลืองได้คมและทนทานกว่าใบเลื่อย high speed ขอบคุณครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไอใบมีด high speed คืออะไรนะครับแล้วทองเหลืองคืออะไรแถวนี้มีทองเหลืองไหม ไม่มีเท่าไหร่เลย ไม่มีขี้เกียจเราวิ่งไปข้างล่าง ทองเหลืองเกิดจากทองแดงผสมกับสังกะสีกลายเป็น ทองเหลืองทองเหลืองก็จะมีความมันวาว แข็งแรง ทนการกัดกร่อนแล้วก็มีสีสันที่งดงาม นะครับ นั่นคือทองเหลืองวัตถุประสงค์ของเขาก็คือ เราต้องการแร่อะไรบางอย่างที่ มันไม่ต้องแข็งเหมือนเหล็กหรอกแต่ว่าเอามาฟอร์มอะไรเอามาใช้งานอะไรได้ง่ายหน่อยทนการกัดกร่อนได้อย่างดีเพราะว่ามันไม่ใช่โลหะเขาก็เลยคิดทองเหลืองขึ้นมา ก็คือเอาทองแดงนั่นแหละไปผสมดีบุก แต่เอาทองแดงไปผสมสังกะสีก็จะได้เป็นทองเหลืองแต่ถ้าเอาทองแดงไปผสมดีบุก เขาก็จะเรียกว่าสำริดนะครับแต่บางทีก็ใช้รวมๆกันนะผมก็เอาแบบจากเบสก่อนเลยแล้วกันก็คือเอาทองแดงผสมกับ สังกะสีกลายเป็นทองเหลืองนะครับทีนี้เวลาเขาจะแกะสลักทองเหลืองเนี่ยคุณนึกภาพ ผมเป็นคนแกะสลักทองเหลืองไหมไม่อะแต่ผมเป็นคนที่ใช้ทองเหลืองในการเอามาทำงาน machine เวลาทำงาน machine เราก็ต้องใช้หัว milling ดอก high speed steel ใช่ไหมฮะดอกเจาะมีดกลึงอะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นเหล็กที่มันอยู่ในกลุ่มเนี้ยกลุ่มเขาเรียกว่าเหล็กเครื่องมือ tool steel เป็นเหล็กเอาไว้ machine ทองเหลือง ประมาณนี้ นะครับทีนี้พอเป็นเหล็กที่เอามา machine ทองเหลืองแต่ก่อนมันก็เป็นเหล็กชุบแข็ง พอชุบไปชุบมาไปไปมามาเขาก็เริ่มคิดเฮ้ยเราทำยังไงวะให้มันทำงานได้เร็วขึ้น ทำงานได้หนักขึ้นเร็วขึ้นได้ runtime ที่มากขึ้นเขาก็เลยคิดเหล็ก HSS ขึ้นมาก็คือเหล็ก High Speed Steel ขึ้นมานะครับก็คือชื่อตามเร็วเลยเหล็กความเร็วรอบสูงนะครับเขาจะเริ่มต้นจากคาร์บอน ประมาณ 0.95 1-1% เหล็ก High Speed Steel มันมีหลายเบอร์นะครับ โครเมียมก็อยู่ประมาณ 4% ผมอ่านรวมๆนะมันสามารถแตกออกได้เป็น 10 เป็น 5 เป็น 10 เบอร์เลย นะแต่ว่าจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยในเรื่องของส่วนผสมมีโมลิบดีนัม 5% 8% มั่งวานาเดียมบางตัวก็ 18 มั่ง ทังสเตนบางตัวก็ 18 มั่งเหล็ก T1 อย่างเงี้ยวานาเดียม 1 ทังสเตน 18 เหล็ก T1 อย่างเงี้ย อันนี้ค่อนข้างจะสุดยอดเลยนะฮะ <laughs> มันแข็งว่าทังสเตน ทีนี้ก็ว่าไปนะก็คืออยู่ในกลุ่มนี้แหละแต่คุณไปแตกรายละเอียดออกได้ดูจากธาตุประกอบไอตัว T1 เนี่ยมันจะแข็งมากๆเลยนะครับเนื่องจากมันมีทังสเตนคาร์ไบด์อยู่ข้างในแต่มันจะเปราะกว่าชาวบ้านเขาถ้างานคุณมันเป็นงานรับแรงกระแทก ไม่เหมาะแต่ถ้าเป็นงานรับ load ธรรมดาหรือแค่งานตัดปาดไม่ใช่กระแทกปึ๊กปึ๊กปึ๊กอย่างนี้นะหักแน่นอน แต่ถ้าเป็นงานแค่ดันเอาแรงดันเข้าไปเป็นแรง push ไม่ได้แรงกระแทกนะ ก็ใช้ได้ดีนะครับ อ่ะตัวนี้หยิบมาให้ดู ตัวนี้ก็จะเป็นดอกตาร์ฟ M8 นะฮะ pitch 1.25 เป็นเหล็ก High Speed Steel นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกอันเนี้ย มันเคลือบไทเทเนียมมาด้วยนะครับ มันมีไทยแท้กับไทยก๊อปนะ อันนี้ไทยแท้ แพงนะมึงดอกนะ นี่นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเกรดของเครื่องมือของคุณมันคืออะไร เอ๊ะแบบนี้ถูกๆก็มีนี่ ใช่เขาเลือกใช้วัสดุอีกแบบนึงเอ้ยแบบนี้ที่มันแพงกว่านี้ ใช่ก็มีมันใช้วัสดุอีกแบบหนึ่งดอกตาร์ฟ T8 เหมือนกันนี่แหละ ดอกตาร์ฟ M8 เหมือนกันนี่แหละ แต่วัสดุมันมีหลายตัว ทีนี้ถ้าเขาจะ machine เราใช้เหล็ก HSS นะครับ อาจจะเป็นเหล็กเก่ามาจากดอกสว่านใบเลื่อย E ใบเลื่อย E คลิปอะไรก็แล้วแต่ท่าน สวัสดีครับ ร้อนมากเลย ใช่ร้อนมากเลย เปิดแอร์อยู่ลดความร้อน แอร์นี่รั่วเลยนะ ต้องเสียเตรียมตัวเสียตังค์แล้วอีก20,000เนี่ยเตรียมแล้วรอแล้ว รอน้ำยามันหมดอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะมันเก่าแล้วตัวนี้ Mitsubishi Heavy Duty เย็นเยือกเปิดทีนี่กูเป็นนกเพนกวินเลยมาตอนมาใหม่ๆอ่ะนะ <laughs> อ่ะ เนี่ยเขาก็บางทีเขาก็เอาไปทำเครื่องไม้เครื่องมือแกะสลัก อย่างที่ผมบอกแกะสลักมันก็มีหลายอย่างคือใช้แรงทางกลหรือเปล่า ใช้เครื่อง CNC ไหมหรือใช้แรงมนุษย์ มันคือเอาเนี่ยไปขูดกับทองเหลืองซึ่งมันทำได้อยู่แล้ว เพื่อนเขาถามมาว่ามันมีอะไรที่มันเจ๋งจ้าบกว่านี้ไหม คำตอบก็คือ ก็มีนะ จะเป็น K390 ก็ได้นะ แต่ว่ามันเขาเอามาทำมีดไง แต่ส่วนใหญ่มันก็คืออยู่ในกลุ่มพวกนี้แหละ มันจะเป็นเหล็ก high speed นี่แหละ จะเป็นเหล็กก้อนเหล็กอะไรก็คือพวกนี้นะครับ ทีนี้แล้วไอ้เหล็กอย่างอื่นมันจะดีกว่าไหมมันจะดีอย่างไร ถ้ามันดีกว่า มันดีกว่าไม่มากหรอกโยม มันดีกันแค่คุณมูลค่าทางการตลาด ที่คุณเห็นในพวกมีดอย่างเงี้ย มันเป็นจิวเวลรี่นะครับ มันไม่ใช่วัสดุศักดิ์สิทธิ์ มันไม่ได้แบบ โอ้โห มันแข็งกว่าไอ้เหี้ยนี่10 เท่า20 เท่าไม่ใช่นะเพื่อน ไม่ใช่นะ อย่าเข้าใจผิด อย่าไปผิดทาง เพราะเราไปคิดว่ามันแพงใช่ไหม ที่มันแพงอ่ะ มันแพงเรื่องแบรนด์ มันแพงเรื่องแบรนด์สินค้า แต่โอเคคุณภาพสินค้าก็อย่างหนึ่ง แต่ถ้าคัดมากันแบบขนาดอย่างเงี้ย นี่คือเนื้อวัสดุจริง ๆ เลย ผมไปทำพาทิน่าตามครูบอกแล้ว ตึง <laughs> ไม่มีอะไรทำหรือไงวะ อุตส่าห์ทำแบบพรีเมียม ถอดทุกชิ้นแล้วแช่สรุป เกลียวน็อต <laughs> เรียบร้อยตุยแล้วหนึ่ง <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หยอดกาว หยอด กาวไอ้น้ำยาทาเล็บ ขันเกลียวกลับไป อุดกาวตาช้างจบกันไป ไม่มีปัญหา ถือว่า เรามาสนุกไปด้วยกันนะครับ แต่โอเคละ อย่างน้อยเราก็ได้ ผมเลยแนะนำนะไอ้พวกนี้ถ้าเป็นไปได้นะถ้าคุณไม่มือบอนนะคุณอย่าไปขายมันเลยนะฮะบางทีมันมีความเสี่ยงที่มันจะพังจะหลุดได้มากเลยแล้วอะไรโอกาสที่เราจะหาสิ่งไอ้พวกอะไรมาทดแทนตัวสกรูเนี่ย หายากก็ใช้ตัวเก่ายัดกลับไปเอากาวอุดจบ modify จบกันไปอย่างน้อยสวัสดิ์ได้ทำ <laughs> อย่างน้อยจะได้หัวเราะตัวเองในยามที่คุณแก่กว่านี้อีก10 ปีได้หัวเราะทำเหี้ยอะไรวะ เป็นเรื่องสนุกอย่างนึงนะอย่างน้อยเรายังได้ทำอ่ะเรายังได้เล่นมั่งอ่ะเรายังโชคดีกว่าหลายๆคนนะซึ่งเขาบางทีเขาอาจจะต้องแค่ ทำงานในแต่ละวันน่ะแล้วก็หาเช้ากินค่ำยังไม่มีเวลามาสนุกมาเล่นอะไรแบบโง่ๆอย่างเด็กผู้ชายอย่างเราเลย ก็ถือว่าสนุกดีนะครับ อย่าซีเรียส คิดซะว่าเสียค่าหน่วยกิตไปให้ชีวิตมันเพลินๆก็พอนะครับกลับมาที่นี่ต่อนะฮะ ไอ้ที่จะแข็งแกร่งดีกว่านี้มันก็มีแหละแต่ถ้าถามผมนะจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นอ่ะ หรือคุณจะไปซื้อ มีดที่เขาทำมาโดยเฉพาะก็ได้นะครับแล้วแต่เลยมีดที่คุณทำมาเฉพาะก็ได้ มันอดไม่ได้ฮะ <laughs> มันเป็นยังไงวะมันคันมือหรือไงวะ <laughs> เนี่ย บางทีก็อยู่ที่เครื่องมือของช่างนะว่า ช่างทำเครื่องมือขึ้นมาเองหรือเปล่าถ้าช่างทำเครื่องมือขึ้นมาเองอ่ะ อีกกลุ่มหนึ่งนะแต่ถ้าช่างซื้อมันมาก็เหมือนเลือกซื้อดอกสว่านที่มันราคาสูงกว่านี้ คุณก็อาจจะได้ดอกสว่าน High Speed Steel ที่ทำมาจากเหล็กทีหนึ่งคุณต้องไปดูสเปคของเหล็กมันด้วยนะครับว่ามันเหล็กเบอร์อะไรแต่ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสมากซึ่งผมไม่แนะนำให้คุณซีเรียสดูครูเสร็จแล้วมันร้อนวิชา เป็นไงร้อนไหมล่ะ ร้อนไหมล่ะไปตุยแล้วหนึ่ง ทีนี้ผมจะบอกต่อนะถ้าคุณเป็นคนที่ผลิตเครื่องมือขึ้นมาเองหรือแม้กระทั่งกับใช้ของที่คุณมีอยู่นี่แหละนะครับ เราจะพบว่าในหลายๆครั้งการที่เราเลือกเครื่องมือชิ้นใหม่ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะดีกว่าของเก่าผมซื้อโคสติล เหล็ก 8CR14 มีทังสเตนอยู่ 3% ใช่ไหมครับ บางท่านว่าอย่างนั้น ต้องเปิดดู 8CR13 นะฮะเดี๋ยวผมดูให้นะ ทีนี้คุณจะสงสัยใช่ไหมว่าเอ๊ะทำไม 8CR13 วานาเดียม 8CR14 8CR14 มีทังสเตนอยู่ 3% ครับโคบอลต์ 2.5 8CR14 เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต่อถือเป็น EP ต่อไปเลยแล้วกันนะ <laughs> กลับมาที่ช่างที่แกะก่อนนะฮะ ช่างที่เขาเอาไปแกะทองเหลืองที่เขาถามผมอะเหล็กที่มันดีกว่านี้ก็มีพวกตระกูล แม็กซ์เมดก็มีแต่มันจะไม่อยู่ในรูปอย่างนั้นแล้วมันแพงมากด้วยมันเป็นเหล็กทางการตลาดที่เขาทำแข่งกันนะครับมันก็จะแข็งคมทนแข็งกว่านี้แต่สิ่งที่มนุษย์เราเนี่ย มนุษย์เรามีศักยภาพในการทำงานสมมุติเราเป็นช่างแกะสลักเรามักจะคุ้นชินกับเครื่องมือที่เราใช้อยู่ ถ้าเมื่อไหร่คุณเปลี่ยนเครื่องมือ skill ของคุณน่ะ กล้ามเนื้อของคุณที่มันเข้ากับเครื่องมือที่คุณมีอ่ะมันจะหายไปนะครับคุณจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ ตั้งใหม่ มันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่อาจจะไม่ดีเท่าเดิมนะเพราะมันไม่ใช่เครื่องมือที่คุณคุ้นชินผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับสมมุติว่า พรุ่งนี้เนี่ย มี คนเชิญให้คุณไปแข่ง รายการ Hell Kitchen Mega Chef รายการที่อะไรก็ได้ที่มันทำกับข้าวอ่ะ นะผมไม่ใช่เชฟนะผมเป็นแค่คนทำกับข้าว แล้วเขาบอกว่าครูแว่นไม่ต้องเอาอะไรไปเลยครูแว่นไปแข่งอย่างเดียวเลย ผมจะเก้อเก้อกลางๆหน่อยในการที่ผมครูมีมีดใหม่ในรายการแล้วจะให้ผมต้องมานั่งทำ กะเพราปลาดุกอย่างเงี้ย ผัดปลาดุกอย่างเงี้ยผมต้องใช้มีดใหม่อ่ะผมต้องใช้มีดใหม่ในการมาผัดปลาดุกอ่ะ ผมก็จะเก้อเก้อกลางๆหน่อยแต่ถ้าเขาบอกว่าครูแว่นไปได้เลยไปทำกับข้าวให้กรรมการกินครูแว่นเตรียมของไปได้เลย ไปเลยฮะ ผมจะแบบเพราะผมใช้ทุกวันไงต่อให้ไอ้เล่มที่กรรมการเขาเตรียมเป็น VG10 กูก็เก้อเก้อเขินเขินเพราะปัญหามันไม่ใช่เรื่องการรักษาคมแต่เป็นความเคยชินของเรามากกว่าผมถ้าผมเอาไปได้ผมจะเอามีดของผมไป แน่นอนผมว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าผมจะมีเวลาทำอย่างอื่นเยอะเลยเพราะรายการพวกนี้มัน challenge เวลานี่ถูกป่ะ ผมจะมีเวลาทำอย่างอื่นเยอะเลยอ่ะแต่ถ้าเอามีดอื่นไปมันจะเคอะเคอะเขินเขินการหั่นมันจะ ไม่ smooth นะ เช่นเดียวกันนะครับเฮ้ยพรุ่งนี้เฮ้ยมึงไปภูเก็ตกับกูหน่อยดิกูมีธุระว่ะกูต้องไปเก็บ ดอกเบี้ยไปเก็บดอกเบี้ยเงินกู้ไว้เฮ้ยในเกาะแม่งมีค้างคาวเยอะมึงเอามีดไปด้วยนะค้างคาวมันชอบบินมาโฉบผมจะเอาเล่มนี้ไปเลยอ่ะ เพราะ ผมจะชินกับมันมากเลยอ่ะไอ้เล่มเนี้ยแล้วมีอีกเล่มนึงอยู่ตรงนู้นนะครับผมจะชินกับมันมากเลยอ่ะไอ้เหล็กอื่นแล้วผมไม่เอาเหล็กออกใหม่ไม่เอาเอาวันเนี้ยมึงตายแน่ ชินเท่ากับเชี่ยวชาญใช่มันชาชินไปหมดแล้วพี่ดู มันชาชินไปหมดแล้ว เนี่ยผมจะเอานี้ไปเลยอ่ะเนี่ย ไม่รู้ละกูสามารถทำงานได้อ่ะไม่รู้ละมึงจะมาค้างคาวแม่ไก่มึงมาเจอกูเนี่ย ไอ้เล่มนี้แหละครูเขาเตรียมแม็กซ์เมดเอาไว้ให้ไม่เอาไม่เอา ไม่เหมาะไม่เหมาะเฮ้ยมันดีกว่านี้คงคนไม่เหมาะไม่เหมาะ แต่ถ้าคุณมีเวลาพอที่คุณจะเฮ้ยซื้อเครื่องมือใหม่มาเป็นคนชอบศึกษาเครื่องมือเฮ้ยมีตัวนี้ออกมาใหม่เฮ้ยเราต้องการพัฒนา skill งานแกะสลักของเรา เรายินดีลองของใหม่ว่ะเฮ้ยเรายินดีว่ะ เฮ้ยเรายินดีว่ะ เพราะฉะนั้นคุณก็จะซื้อเครื่องมือมาเยอะๆคุณก็จะมีเครื่องมือเต็ม shop เลยเว้ยแล้วคุณก็จะได้พบกับบางงานที่เฮ้ย งานเนี้ยมีดเล่มนี้แม่งไม่เหมาะเว้ย งานตัวนี้เหมาะกว่าว่ะเฮ้ยวันนี้คุณต้องแกะกล่องพัสดุแม่งเป็นกล่องฟูกมาเว้ยเฮ้ยนี่แม่งลื่นว่ะ เฮ้ยนี่ลูกค้าจะซื้อเชือกอะไรเนี่ยตัดเชือกให้ลูกค้าหน่อยเว้ย นี่สะดวกกว่าคุณจะมีเครื่องมือเยอะขึ้น นะครับโดยที่ ทักษะโดยที่มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับโลหะเลยนะแต่อาจจะเป็นเรื่องของรูปร่างของมันการใช้งานอะไรเงี้ยถ้าคุณมีเครื่องมือเยอะกว่ามี skill ที่มากกว่าคุณก็จะได้งานที่หลากหลายที่มากกว่าอันนี้คือในมุมของผมนะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าไอ้ความแข็งแรงของวัสดุมันไม่ได้ยิ่งใหญ่กันขนาดนั้นอ่ะแต่ทักษะสำคัญมากกว่า มันจะคุ้นชินมากกว่า ฉันใดฉันนั้นโยม ถ้ามีคิวมีงานต้องไปนอนค้างอ้างแรมไปต่างจังหวัดกูก็จะต้องหนีบไปสักคนใช่ไหมก็ต้องเป็นคนที่กูรู้จักใช่ไหม ก็ต้องหนีบเอาคนที่กูรู้จักไปอ่ะไปหาเอาข้างหน้ามันก็นอนไม่หลับอ่ะนอนที่นอนหลับมันจะมาผูกคอมันจะมาบีบคอกูวะ <laughs> เอาคนที่เราคุ้นเคยไปดีกว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ไอ้ skill ก็อีกแบบเอ้ยพี่หนูผมเตรียมไว้ให้พี่ น่ารักสวยคุยเก่งเลยนะพี่ นี่เอาว่ะไม่คุ้นว่าเจ๊นี่ไปดีกว่า ชินกว่าอย่างน้อยนอนหลับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ว่ากันไปนะฮะ คำถามต่อมาเขาไม่ได้ถามหรอก กูแค่อยากจะเล่าให้ฟัง ไม่ชินไม่ชิน ไม่ชินนอนคนเดียวไม่ชินผมไม่เคยนอนคนเดียวเลยให้ตายเลย ยกเว้นแต่ว่าจำเป็นจริงๆนะก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ปกติจะไม่นอนคนเดียวแน่นอน <laughs> ไม่ว่าจะไปไหนเขาจะไม่ถามเขาจะมองก่อน อย่าเอ็ดไปเวลาถ่ายรูปจะไม่มีใครเข้ากล้อง <laughs> กูจะมีกูอยู่คนเดียว ไม่มีใครเข้ากล้องมาด้วย อ่ะ